เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Grow a Garden กันนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ครับเหมือนอย่างที่เราบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำผลยักษ์กัน ซึ่งผลยักษ์ที่ผมจะมาทำเนี่ยก็คือผลยักษ์ของต้นใหม่หรือว่าต้น 1% ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับต้นนั้นก็คือต้นนี้เลยนั่นเองนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นต้นหนึ่งที่ผมมองว่าสวยมากนะครับ เป็นต้นหนึ่งที่แบบ คุ้มค่ากับการได้มามากๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นต้นที่แบบว่าสวยมากๆเลยสำหรับต้นนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าต้นนี้เนี่ยจะมีหลายสีด้วยนะครับ ก็สำหรับของผมเนี่ยที่ได้มามันจะเป็นสีแบบสีขาวคล้ายๆกับกิจกรรมตรงกลางเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีอีกสีหนึ่งก็จะเป็นตัวของสีออกแดงๆแบบนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับอันนี้เหมือนกันนั่นเองนะครับ แต่สำหรับต้นของผมเนี่ยมันเป็นต้น เรียกได้ว่าก็ใหญ่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็เลยไม่ทุบมันทิ้งนะครับ ผมก็จะทำการทำให้มันเป็นผลยักษ์ในต้นนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าผลนี้มันจะสู้พี่ใหญ่หลาย ๆ ต้นได้หรือเปล่านะครับ จะมาล้มหลาย ๆ ต้นได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ก็สำหรับต้นนี้นะครับ สูตรง่าย ๆ เลยก็คงต้องใช้ตัวของ Moon Cat นะครับ เพราะว่าผมได้ทำการไปหาดูในวิกิมาแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าต้นนี้เนี่ย ไม่ใช่ต้นหนามและก็ไม่ใช่ต้นเขตร้อนด้วยนั่นเองนะครับ ก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นต้นของเขตร้อนเนี่ยเราก็จะใช้ตัวของทูแคนได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของต้นหนามเนี่ยเราก็จะใช้ตัวของเม่นแดงได้นั่นเองนะครับ แต่ต้นนี้ไม่ได้เป็น 2 ประเภทนั้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนครับ standard เลยก็คือใช้ตัวของ Moon Cat นั่นเองนะครับ เพราะว่า Moon Cat เนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกต้นเลยนั่นเองนะครับ แต่ก็ จะมีความเสียเปรียบตัวของเม่นแดงกับทูแคนหน่อยตรงที่ตัวของ Moon Cat เนี่ยมันต้อง อยู่ในระยะของตัวของ Moon Cat นั่นเองนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้ผมจะทำได้ยักษ์ใหญ่ขนาดไหนนะครับสำหรับต้นใหม่ต้นนี้นะครับ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับทุกคนมาเริ่มกันเลยครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราจะลงมาเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วครับ ก็เป็นตัวของ Moon Cat นั่นเองนะครับ คือตอนนี้เนี่ย ใครมี Moon Cat Level 50 นะ ไปทำMoon Cat ติด Mutation Rainbow เนี่ย ผมบอกเลยว่าเหมือนคุณผู้ชมเนี่ยได้ตัวของMoon Cat ยักษ์เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าทำติด buff Rainbow นะ แล้วก็ไปเก็บให้เลเวล100ด้วย Moon Cat จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่บอกเลยว่าทำผลยักษ์ได้ตึงๆมากๆนะครับ โอเค เราใส่ตัวของ Moon Cat เนี่ย ครบ 7 ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราจะใส่ครับขาดไม่ได้เลยก็คือเจ้า กบยักษ์ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งกบยักษ์ของผมตอนนี้ก็เลเวล 55 เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่ 59 วินาทีในการพ่นออกมานั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการเก็บอันนี้ก่อนเลยนั่นเองนะครับปั๊บ เก็บไปก่อนเลย เก็บ โอเค เรียบร้อยครับผมเก็บมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับผลของต้นใหม่นะครับ หน้าตาของผลใหม่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น ดอกไม้ปะน่าจะเป็นดอกไม้นะครับ ก็เรียกได้ว่า มันคล้ายอะไรวะ <laughs> ไม่มีอะไรคล้ายเลยนะครับโอเค มาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเราเนี่ยจะทำผลยักษ์ได้ขนาดไหนนะครับ โอเค ตอนนี้โอ้โหแมวนอนกระจัดกระจายกันมากเลยครับ แล้วก็น้องกบของเราก็ยังไม่พ่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะรอรีอีกหนึ่งรอบก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ผมจะยังไม่ปักสปริงเกอร์นะทุกคนโอ้โห แต่เดี๋ยวไม่ทัน อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ มันไวอะไรขนาดนั้นล่ะคุณผู้ชมแหม <laughs> อันนี้คือ ปกติเนาะผมว่าน่าจะปกตินะครับเดี๋ยวเราจะทำการส่องใช้แว่นขยายเนี่ยส่องสักนิดนึงแล้วกันนะสำหรับผลนี้นะปั๊บ ราคาโอ้3 ล้านเองเหรอ คือ ผมว่าน้ำหนักเนี่ยน่าจะไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่า3 ล้านเนี่ยราคาโคตรต๊อกต่อยเลยครับ <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะเก็บมันมาก่อนนะครับ ทุกคนโอเค เก็บเลยครับ เก็บไปเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะทำการปักสปริงเกอร์นะครับ รอบนี้ผมขอปักสปริงเกอร์เลยแล้วกันนะครับทุกคน ไปก็เริ่มละเลงสปริงเกอร์ให้ครบเลยนั่นเองนะครับ ก็ปักไปเลยครับเป็นสปริงเกอร์ที่แบบว่า standard เลยนั่นเองนะครับ ก็ Master 1 Advanced 3 Godly 1 แล้วก็ Basic 3 อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วแต่เลยจะปักกี่อันก็แล้วแต่นะครับนี่ครับปักไปเลยโอเค แล้วหลังจากนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมารอย้ายต้นนี้กันนะครับ ระหว่างที่แมวมันนอนน่ะเนาะ แต่แมวมันค่อนข้างนอนกระจัดกระจายกันมากเลยนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าอาจจะทำผลยักษ์ยากหน่อย แต่ผมก็มองว่าอาจจะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ น้องเหมียวนอนให้มันแบบว่า วงครอบๆกันหน่อยได้ไหมคือสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยคือผมต้องการให้น้องเนี่ยนอนแบบว่า ค่อมวงกันหลาย ๆ วงนะครับอ่ะระหว่างนี้เราก็รอไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเก็บเจ้าอบมาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปล่อยเจ้าอบตอนจังหวะนี้แหละ อ่ะปล่อยไปเลยครับ เพราะว่าเจ้าอบของเราเนี่ย มันจะพ่นน้ำออกมาหรือว่าทำให้พืชเติบโตเนี่ยทุกๆ 59 วินาที เพราะฉะนั้นตัวของ Moon Cat เนี่ยถ้าเหลือประมาณ 40 วิหรือว่าประมาณ 50 วิเนี่ยเราก็ปล่อยเจ้าอบได้แล้วนั่นเองนะครับ มันก็จะได้ระยะเวลาที่มันพอดิบพอดีกัน แต่รู้สึกว่า น้องเหมียวของเรา มันจะ คือมันจะนอนไม่พร้อมกันนะเพราะว่าผมเผลอไปใส่ของเล่นให้มันนั่นเองนะครับโอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยก็ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าของเล่นเนี่ยมันจะหมดสภาพเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยน้องเนี่ยจะนอนไม่พร้อมกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องดูระยะเวลาของน้องดีๆด้วยนะครับทุกคน อ่ะโอเคมีตัวนี้ครับใกล้ๆอ่ะไปพ่นหน่อยไหมอบ เจ้าอบ พ่นมาปรึบโอ้โห ทุกคน เฮ้ย ผลนี้นี่ คือทำไมมันใหญ่มากเลยครับทุกคนอันนี้คือใหญ่มากเลยนะอ่ะราคาโอ้โห9 ล้านราคา คือโตแต่ตัวจริงๆครับอันนี้ <laughs> นี่สินะที่เขาเรียกว่า โตแต่ตัวนะครับแต่เรื่องราคาเนี่ยหรือว่าเรื่องมูลค่าเนี่ยคือพูดตรงๆเลยคือ ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นหรือว่าต้นตัวนี้เนี่ยมัน ได้แค่ประดับตกแต่งครับทุกคนเพราะว่าต้นนี้เนี่ยมันสวยจริงๆนะผมมองว่าต้นนี้เนี่ยมันสวยมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู ติดโกลสักนิดนึงว่าโกลเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับอ่ะกดไปดูเลยครับโอ้โห89 ล้านนะราคาไม่ได้ดีมาก ผมมองว่ามันสามารถใหญ่ได้มากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการรีหาเรื่อยๆเลยแล้วกันนะอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเนี่ยจะหมดสปริงเกอร์เท่าไหร่กันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับโอเคก็เก็บมันเลยอ่ะฮะแล้วเสร็จปั๊บเราก็มารอเจ้าอบเหมือนเดิมนะฮะ โอเคตอนนี้น้องเหมียวของเล่นมันไอ้นี่หมดแล้วผมขอรีน้องเหมียวสักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าคือถ้าผมไม่รีน้องเนี่ยน้องมันนอนไม่เท่ากันจริงๆนะครับคือต่างคนต่างนอนจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอรีแล้วก็ให้น้องเนี่ยนอนให้มันเท่าๆกันนะฮะเพราะว่าเราจะได้ทำผลยักษ์ได้มันง่ายขึ้นนั่นเองนะเพราะว่านั่นขนาดแบบว่าน้องมูนแคทเนี่ยไม่ได้นอนทับวงกันมันยังทำได้ใหญ่ขนาดนั้นนะถ้าคิดสภาพถ้าเกิดว่าน้องนอนทับวงกันแล้วเนี่ยมันน่าจะใหญ่แบบเต็มแมปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่ารอบนี้เนี่ยมันจะใหญ่ได้ขนาดไหนนะครับสปริงเกอร์จะหมดหรือยัง ผมอาจจะต้องเติมสปริงเกอร์โอเค1นาทีทันอยู่ครับได้อีก1รอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเติมสปริงเกอร์อีก1ครั้งนั่นเองนะครับระยะสปริงเกอร์ master เนี่ยมันถึงนะครับแต่ระยะอื่นเนี่ยมันไม่ถึงนะครับก็ภาวนาว่าน้องเนี่ยจะมานอนแถบๆนี้กันนะเพราะว่าผมขี้เกียจปักสปริงเกอร์ให้มันรอบ map <laughs> มันเปลืองนะครับอ่ะไหนยังไงน้องนอนให้มันแบบโชว์หน่อยโชว์หน่อยแบบขอแบบนอนแถวๆตรงเนี้ยแถวๆสปริงเกอร์เราเนี่ยแถวๆตรงเนี้ยให้เยอะๆนะครับถ้าน้องนอนแบบพร้อมๆกันแล้วนอนแบบทับกันหลายวงเนี่ยผมบอกเลยว่าผลยักษ์มาแน่ มาหน่อย โอ้โหเดินผ่านไปแล้วครับตัวหนึ่งโอ้โหแล้วไกลสปริงเกอร์จัดเลยแต่ละตัวโอ้โห โอเคโอเคโอเคตัวนี้ได้ครับตัวนี้ได้ไม่เป็นไรนะอันนี้คือน้องคือนอนแบบ ไกลกันมากเลย <laughs> คือถ้าจะนอนไกลกันขนาดนี้นะโอเคไม่เป็นไรอ่ะฮะเอาแล้วเมื่อกี้เหมือนกบมันจะบั๊กนะครับน่าจะ ทำความสามารถไม่ทันนะครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะรออีกหนึ่งรอบนะครับ น้อง มูนแคทของเรานะครับรอระยะเวลาสักนิดนึงนะครับ สักช่วงระยะเวลาประมาณโอเคประมาณนี้ใส่ลงไปเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการปักสปริงเกอร์เพิ่มสักนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าสปริงเกอร์ของผมเนี่ยก็น่าจะเริ่มทยอยหมดแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะปักสปริงเกอร์เพิ่มนั่นเองนะครับ สปริงเกอร์ master เนี่ยมันอยู่นานอยู่แล้วนะครับสิ่งที่มันอยู่ไม่นานเนี่ยมันมีเพียงแค่อันเดียวครับ มันมีเพียงแค่3อันครับก็คือ advance อะไรพวกนี้นะครับมันคือพวกนี้มันอยู่ได้แป๊บเดียวนะครับ ปักไปเลยครับโอเคปักไป ปักไปปักให้ทั่ว map อะลุยครับมาดูกันว่ามันจะยักษ์ใหญ่ให้เราสักนิดดึงหรือเปล่านะครับคือผมอยากได้เหลือเกินครับผลยักษ์ของต้นต้นนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าน้ำหนักเนี่ยมันจะสิ้นสุดที่เท่าไหร่นะครับสำหรับต้นต้นนี้นะ ก็เอาเป็นว่าภาวนาให้น้องแมวนอนแถวๆนี้นอนซะโอ้โหไปไกลอีกแล้วโอ้โห น้อง โอเคโอเคโอเคตรงนี้ได้ครับตรงนี้ได้แล้วก็ปักสปริงเกอร์เพิ่มนะครับ ปักสปริงเกอร์เพิ่มเลยทุกคนโอเคโอเค master ทันไหมไม่รู้ปักไปก่อนโอเคทันครับสวยแล้วก็จังหวะนี้ คือกบผมมันไม่ยอมพ่นไงประเด็น <laughs> โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้ผลยักษ์เลยแล้วกันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยจะสามารถทำได้ยักษ์ใหญ่ขนาดไหนเราก็มารอดูกันแล้วกันนะครับผมจะตัดมาให้ดูตอนที่ผมเนี่ยทำผลยักษ์ติดแล้วกันนะครับเพราะว่าผลนี้เนี่ย โอกาสที่เราจะทำให้มันติดยักษ์ใหญ่เนี่ยมันรู้สึกว่าจะมีโอกาสเพียงแค่เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะว่าโอกาสเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับผลนี้นะเพราะว่า คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าต้นมันเพิ่งมาใหม่นะครับ ต้นนี้โอกาสที่เราจะทำผลยักษ์ได้ตอนนี้ในวิกิยังไม่บอกนะครับทุกคน <laughs> อะไรกันครับเนี่ยผมงงไปหมดแล้วทำไมคือมันไม่มีบอกนะครับตอนนี้โอ้โหแต่ก็ น้องกบพ่นมาแล้วครับก็เรียกได้ว่าก็ยังไม่ใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอตัวทำเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามารอดูตอนที่มันได้ผลยักษ์แล้วกันนะครับเพราะว่าการทำผลยักษ์ของผมเนี่ย เรียกได้ว่ามันใช้ระยะเวลาในการทำนานพอสมควรเลยนะครับบางครั้งเนี่ยคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยผมทำประมาณ6ชั่วโมง7ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับทุกคน ไปเลยอ่ะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับไป ไม่ว่าจะเป็นแรคคูนที่ไปขโมยของให้คุณ หรือแมลงปอที่จะเปลี่ยนผลไม้ของคุณให้เป็นสีทอง และสัตว์เลี้ยงต่างๆ Nemo Shop มีน้องๆมากมายรอให้คุณรับไปเลี้ยง มีความน่าเชื่อถือปลอดภัย หากสนใจกดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็เรียกได้ว่าน่าจะทำเสร็จแล้วสำหรับ ผลยักษ์ต้น 1% ต้นใหม่นี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าต้นนี้มันใหญ่ขนาดไหน ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าผมใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยนานมากต้นนี้คือผมทำจนท้ออ่ะต้นนี้เพราะว่า คือผมไม่รู้ว่า คือผมไม่รู้ว่าไอ้ผลยักษ์ต้นนี้เนี่ยมันต้องยักษ์ขนาดไหนมันถึงเรียกว่ายักษ์นะครับเพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าตอนเนี้ยต้นนี้มันบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงคือทุกๆครั้งที่ผมทำเนี่ยมันใหญ่มากใหญ่มากๆเลยครับแต่ รอบนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นใหญ่ที่สุดแล้วเท่าที่ผมทำมาทั้งหมดตลอดทั้ง คลิปนี้นะครับก็ดูกันเลยครับทุกคนว่ามันใหญ่ขนาดไหนทุกคนดูนี่นะ <laughs> ทุกคน คือทุกคนบอกผมทีว่าคือนี่มัน แบบนี่มันไม่ใช่ผลที่มันบั๊กอะคือนี่มันคือผลที่มันแบบปกติอะ <laughs> คือมันอะไรกันครับเนี่ยคือ อะไรอะแล้วคือมันบอกว่าคุณสามารถ favorite เฉพาะผลไม้ที่โตแล้วเท่านั้นแล้วคือนี่มันยังไม่โตอีกเหรอครับอันนี้คือใครก็ได้ตอบผมทีครับอันนี้คือยังไม่โตใช่ไหม <laughs> อันนี้คือยังไม่โตใช่ไหมครับทุกคน ก็เรียกได้ว่ามันเป็นต้นหนึ่งที่โตไวมากนะครับยิ่งใช้ ตัวของกบยักษ์ด้วยเนี่ยมันเลยทำให้มันติด มันเลยทำให้ติดพวก ผลยักษ์ได้ง่ายนะครับแต่ผมไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะยักษ์ขนาดนี้ <laughs> ทุกคนดูดิคือมัน ใหญ่น่าเกลียดอ่ะอันนี้คือผมเรียกว่าใหญ่น่าเกลียดเลยอ่ะ เป็นต้นที่ผมมองว่าใหญ่น่าเกลียดมากนะครับเพราะว่า คือไม่รู้ว่ามันใหญ่อย่างเดียวหรือเปล่าราคามันดีขนาดไหนอ่ะมาดูกันครับทุกคนว่าราคาเนี่ยมันดีขนาดไหนนะครับอ่ะไหนดูซิราคาผลใหม่ 1% นี้ที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับขอดูแบบเต็มตานะครับดูไปพร้อมๆกันทุกคนปั๊บ ฮะ ฮ่าเดี๋ยวนะอ๋อโอเคครับติด buff ผมตกใจเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมขอ cleaning อันนี้คือยังโตไม่เต็มที่นะครับทุกคนผมขอ cleaning สักครู่หนึ่งนะครับคือผมตกใจตอนแรกคือนึกว่าแบบว่ามันเพียวแต่จริงๆเนี่ยมันติดสถานะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะต้องลบล้างสถานะตรงนี้ออกก่อนนะมันติด2สถานะนะครับก็ลบออกไปเลยโอเคโอ้โห คือทุกคนดูดิคือมันใหญ่ขนาดนี้อ่ะคือยังโตไม่เต็มที่ด้วยราคามันแค่39ล้านเองอะทุกคนคือราคามัน ไอ้พูดกันตามตรงแล้วคือมันน้อยมากนะครับแต่มันใหญ่อ่ะมันใหญ่มากครับคือผมจะปีนขึ้นไปดูยังไงเนี่ยอันนี้ <laughs> โอ้โหทุกคนคือกว่าผมจะปีนขึ้นมาได้ โคตรนานมันใหญ่มาก มันใหญ่มากเลยครับทุกคนโอ้โห เนี่ย <laughs> นี่มันยังโตไม่เต็มที่นะครับอันนี้คือ 83% ก็เรียกได้ว่าเกือบสุดแล้วล่ะเกือบสุดโอ้โหโอ้โหแล้วโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย โอ้ my god นี่คือผมอยู่ในเกมอะไรครับคือ ผมไม่เข้าใจคือผมอยู่ใน Grow a Garden ใช่ไหมทุกคนคือผมไม่ได้อยู่ ในเกมสร้างยักษ์สร้าง ก็อดซิลล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับคือมันใหญ่จนน่าเกลียดอะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำหนักมันจะเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราลองเอาไปเช็คที่เว็บเดิมของเรากันดูนะครับว่าน้ำหนักของต้นนี้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับราคามันถึงได้ต่ำเตี้ยเลี่ยดินขนาดนี้ทั้งนั้นที่มันใหญ่ยักษ์ขนาดนี้นะครับคือผมอยากรู้ซะเหลือเกินครับว่าทำไมมันถึง ราคาต่ำเตี้ยเลี่ยดินขนาดนี้หรือว่ามีการผิดพลาดอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับเรื่องขนาดของมันนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยแล้วกันนะว่า ต้นนี้น้ำหนักที่ผมทำได้อยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับอ่ะก็อันนี้คือน้ำหนักที่ผมทำได้นะครับทุกคน 81.974 โลนะครับเรียกได้ว่าเป็นน้ำหนักที่น้อยมากน้อยแบบโคตรน้อยเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าตัวของเดฟหรือว่าตัวของเจนเดียวเนี่ยเขาจงใจให้ต้นนี้เนี่ยมันราคาถูกขนาดนี้แล้วก็น้ำหนักน้อยขนาดนี้หรือเปล่านะครับแต่คือเรื่องขนาดของมันเนี่ยให้พูดกันตามตรงแล้วมันใหญ่เกินหน้าเกินตาต้นอื่นไปมากแล้วนะครับทุกคนคือมัน ใหญ่เวอร์เกินนะ <laughs> มันใหญ่น่าเกลียดนะครับอันนี้คือยังโตไม่เต็ม 100% เลยนะครับทุกคน ซึ่งผมมองว่า คือมันโตเต็ม 100% เนี่ย มันก็คงไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วป่ะอันนี้ก็เรียกได้ว่ามันก็ใหญ่มากแล้วอะคือผมแบบ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าโอ้โหไม่รู้จะทำใหญ่อะไรขนาด <laughs> ทุกคนมันใหญ่มากอ่ะ คือมันใหญ่ไปอ่ะ มันไม่ควรเป็นอย่างนี้อ่ะ ต้นสวยงามของเรามันใหญ่ แต่ราคามันแบบว่าต๊อกต่อยมากอ่ะทุกคน โอ้ ผมขอหั่นดีๆกัน คือผมจะทำยังไงให้แบบว่าให้มันดูแบบ ให้มันดูสวย ทุกคนคงจะถามว่ามันสวยเหรอ นี่ครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ช่างมันแล้วกันนะสำหรับต้นนี้ก็เรียกได้ว่า มันใหญ่เวอร์นะ ต้นนี้คือถ้าในเรื่องราคาเนี่ย ให้พูดกันตามตรงแล้วคือราคามันค่อนข้างกากเลยก็ว่าได้นะครับ ราคาไม่ดีเลย แต่ในเรื่องของความใหญ่เนี่ย ผมบอกตรงๆเลยว่าโคตรใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่โคตรโคตรเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่มีต้นนี้อยู่แล้วอยากลองทำต้นนี้ยักษ์เนี่ยก็ลองไปทำกันดูนะว่า ได้น้ำหนักกันเท่าไหร่ได้ถึง100โลหรือเปล่า เพราะว่าถ้าได้ถึง100โลเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะใหญ่กว่านี้อีกก็เป็นไปได้นะครับ ทุกคนก็สำหรับใครนะครับ ที่มีต้นนี้แล้วทำน้ำหนักได้ถึง100โลเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมมาหน่อยนะว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะ เพราะว่าคือผมก็มองว่าต้นนี้ของผมเนี่ยมันก็ใหญ่มากแล้ว แต่ก็ถ้า100โลเนี่ยมันก็คงใหญ่กว่านี้ไปมากโขเลยก็ว่าได้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะก็ผมคงไม่รอมันจนโต 100% นะเพราะว่าเดี๋ยวผมก็คงเก็บมันทิ้งถ้าพูดกันตามตรงเพราะว่า มันมีดีแค่ความใหญ่แต่เรื่องราคามันไม่ได้ดีหรือว่า ต่อให้ผมเนี่ยไปทำให้ติด buff หลายๆ buff เนี่ยราคามันก็ไม่ได้ดีขึ้นอะไรขนาดนั้นสำหรับต้นนี้นะครับต้นนี้ไม่เหมาะกับการหาตังค์นะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าต้นนี้มันโอ้โหนี่อะไรเนี่ยนี่ <laughs> อันนี้ก็ต้นใหม่เหมือนกันนะสำหรับใครที่อยากดูต้นใหม่ยักษ์อันนี้ก็ไปดูได้ที่ช่องนี้แล้วกันนะครับก็เขาเข้ามาพอดีเนาะโอเคอ่ะถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย